เออเอออีกครับผม ออกบางอาครับผมเปิดไอ้ กล้องไม้ ว่าเอ้ยไอ้เออไอ้ผมแง่ เพราะว่าผมก็เอะอังบอกอังเป็นกับเขาผมก็พึ่งเอะหาเอะ อันอ่องอู้อู้ไม่ครับอีอ่างอีเอออีอ่างอีไอผมไง เอ้างานอื่นเอาว่าไงอยู่
แม่ง
แปลเพิ่งไงยัง
<laughs> สิแปลอีหยัง
มีฟังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ โอ้ยก็จักแล้วนึกว่ามันอัน วันเปิดช่องเจ้าของมันเว้าคล่อง พี่น้องเพิ่นก็สิฟังออก
บ่
เพิ่นฟังบ่ออกสิให้แปลให้
อย่าง
เอาจังซี่พี่น้อง
เออ
ที่อ่าติดตามอันช่องของกรบ้านธาตุเด้อครับเด้อบางเทื่อคือแบบเพิ่นลิ้นเพิ่นมันแข็งเพิ่นเว้าเป็นจังซี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าซอยติดตามให้เพิ่นแหน่เพิ่นสิมีคลิปนั่นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆแม่นบ่
ครับ ครับผม
อับวุ้ย ก็อย่าลืมติดตามให้เพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ กรบ้านธาตุ
ครับ
ในช่อง YouTube คันอยากเบิ่งคลิปใดก็กดกระดิ่ง
ครับ
อ่า Subscribe
ครับผม
หรือว่ากดติดตามให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อันนี้เปิดช่องใหม่แม่นบ่
ครับผม
เออเดี๋ยวมีคลิปมันๆให้เบิ่ง
เดี๋ยวนี้ห้าเอ็ม
เดี๋ยวมีเล่นกับพี่เหลือเฟือนำ
ครับผม
กับพญาพลพันลาวนำ
ครับผม
กับเอ่อโทนี่กระปอม
โอเงียปลอม
เชฟกระปอม
เออปลอม
ญาติกระปอม
อาอปลอม
เดี๋ยวก็จะมีคลิปสนุกสนานให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ครับผม
เนาะ
ครับ
เนาะพี่น้องเนาะ อันแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับช่องพญาพลก็มีอยู่เด้อติดตามนำเด้อ
อืม ครับ
อันนี้ก็น้องนุ่งเพิ่งเปิดช่องให้อ่าเหลือเฟือเพิ่นเปิดช่องให้ไหมมือนี้
ครับอ่านผมกัน
อาจารย์
ครับ
หัวหน้าหัวหน้า
ต้องหาอะไร
หัวหน้าอาจารย์ทั้งหัวหน้าทั้งอาจารย์
เอออ่านครับ ครับผม
ผู้เดียวกัน
ผู้อย่าง
เดี๋ยวกันเจ้าเจ้าจำเพลงของเพิ่นได้ป่ะ
อายุ
เพลงอย่างเอา
อันโอวิโอวิเพียงไม่เพิ่งอ่ะอันอึกอ่องอยู่
โควิดเศร้า
โออีเอาอัน
เข้าพ่อกัน ลองลองมันดู
เยอะๆนะ อืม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  อึกองว่าไงฮะ โอ้ย
คันสมมติว่าเจ้าร้องเพลงของเพิ่นไรจักท่อนหนึ่งนะ
อ่า
เพิ่นจะให้เจ้าใส่ชื่อว่ากรมกจก
โอ้ครับครับผมกำลังฝึกอยู่ครับ
เออกำลังฝึกนะฝึกให้ได้นะ
เออ ครับผม
ถามว่าสั้นเจ้าก็จะได้ใส่กรบ้านธาตุ
โอ้ ครับผม
อุดรธานีคือเก่า
ครับ
อันนี้เดี๋ยวคันฝึกเพลงของเพิ่นได้
อ่า
โควิดเศร้าเฮาจังพ่อกันนั่นดิ
โอ้อันอันนี้ว่าอุอันอุบาอุเอาแม่งบ่
เออโอ้ยกูละ
เอ้ย
ผู้บ่าวผู้สาวทำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฟังฟังให้พยายามฟังให้ได้เลยครับ
เออ มาพอผมอันนั้นเอาอ้อมให้ฟังมามือไง
เหมือนกับเหมือนกับเฮาฝึกภาษาให้พี่น้องได้จำบางเทื่อนี่เฮายังเว้าออกเสียง
ครับผม
บางคนเพิ่นเว้าบ่ออกเสียง
ครับ
ก็จะใส่แต่มือแต่หยังแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ออกเสียงแต่ให้พี่น้องพยายาม
ผมเป็นองค์เอิงว่ะ
ฮะ
องค์องค์เป็นองค์เอิงเลย
อิหยังก็
องค์เป็นองค์เอิง
องค์อื่นจังได๋
อากีออกบ่องค์มีอากีออกอืม
เออเออสามสิบสองคนเขามีสามสิบสองประการของเจ้าอ่ะ
เออ เออครับ
เกิน
เออ
เกินสามสิบสองเป็นสามสิบสาม
ครับผม ครับผม
อันสามสิบสามมาจากไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้วะ
เออเอา
โอ้ยน้องพี่น้องในจังไดก็รีบตัวเหมือนเลยครับ
เอา
หมู่พวกพี่น้องป้องไปลูกศิษย์ลูกหามาเยี่ยมมายามเออพอดีได้เปิดช่องกันเนาะมันบ่
เอา ครับผม
เราก็มีโอกาส
ครับผม
เพราะว่าหัวหน้าเรือเพิ่น
ไอ้อีอังไอ้อ้องเพลงไหน
ฮะ
ไอ้เอื้ออ้องเพลงไหน
โอ้ยผู้ใหญ่การ
เฮ้ยไอ้บ่ไอ้เอื้อ
โอ้ยเจ้าเว้าคำมันมันได้คำเป็นคำก่อนจะค่อยร้องเพลง
แม่งว่า
ขนาดพวกเขาไอ้เว้าคำเป็นคำเขายังร้องเท่าไหร่เขายังบ่ดัง
อืม
แต่เพลงของข่อยข่อยยังบ่ดังจักเที่ยอยู่
แม่งบ่นะ
เฮ้ยเพลงมีตั้งหลายเพลง
บอก
อยู่ฮอดบริษัทอาสยาม
อืม
เออก็ยังบ่ดัง
ครับ
ขนาดข่อยเว้าคำตรงๆจังซี่จังเสียจังเสียจังเสีย
อืม โอ้ยพอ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 เอ้าว่าบ่เอื้ออังว่าฟังนะผมนั่นน่ะ
<laughs> กูเนี่ยว่าชัดก็มึงกันแล้วกันล่ะนะ
แม่งบ่
เออแต่ว่าคำไทยบ่ค่อยแข็งแรง
อืมอ่าอ่าไอ้ไอ้อ่ะอันนี้อ๋อ โอ้ไอ้นี่ครับ อ๋ออ๋อปากอ๋อเอออ๋อปากเออโอ้ครับอีแอของผมครับ
เออ
นี่ครับเออ
อืม
อืม
เออเอาสิ
โอ้ยฮะเพิ่งมืออีออกแปรเพิ่งเนี้ย
เออเออเดี๋ยวอ้ายแปลให้ก็ได้ เพื่อนบอกว่าฝากเนื้อฝากตัวในเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ในช่องกรบรรทา
ครับ
ใน YouTube เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้เพิ่นแหน่
ครับ
กด Subscribe
ครับ
กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตาม
อ่า
เพิ่นสิได้มีช่องใหม่ๆให้มาให้ได้เบิ่งกัน
ครับ ไอ้มีห้าพวงไง
ฮะ
ไอ้ห้าพวงไง
<laughs> มีห้าพ้อง
ครับ
อันเจ้าบ่แบบคือข่อยเว้าดูเอา ให้กะกะกดทับกระดิ่ง
เอออะอิงบอกเรื่องไงเอ้าบอกว่าอะอีอ่ะ
ให้กดสับกระดิ่ง
ครับ
เว้านำข่อยเนี่ย
ไอ้อะอิง
เออให้กด Subscribe
อะไอ
<laughs> กดติดตามให้เด้อ
อย่างนั้นครับ
เออเพราะว่าสิได้เฮ็ดคลิปสนุกสนานคลิปใหม่ให้มาเบิ่ง
เออหางไอ้เบิ้ง
เด้อพี่น้องเด้อ
เออห้องเด้อ
สาระว่า
อาวะอาวะ เดี๋ยว
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ